โอ้คักแท้ เนาะชุกไปตู้ไปนี่ครับนี่
บ่ได้
มานะตู้ มานะ
บ่ได้
มานะมานะ ปั่นเป็นผู้แล้วเนาะ
อืม
กวงหักกะลีเนาะค่าใดค่าได้ตู้นี่
เล่นบ่
เออโดยโดย
ยังบ่ทันได้ปาน
โอ้ ยังไม่ทันได้ปั่น
อ่า
เอ
ให้เพิ่นอยู่ก่อนเนาะ
ให้โย
อ
ลูกเฮ็ดได้ลูกอืม
เออเออแต่ว่า แต่ว่าจังได้จังใดก็ เพิ่นได้อยู่แล้วเนาะของพ่อเพิ่นได้เนาะพูดของพ่อเพิ่นเอ
โดยเออก็ได้
อ อ่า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 
คันไม่ยิงบ่ได้เลย
โอ้
ฮะ
คันไม่ยิงบ่ได้พูดได้
เอาเพิ่นยังบ่ได้พูดบาด
เอ้า
บ่ได้คันเมินพัวแล้วบ่ได้ได้
เออเป็นอยู่บ่เฮ้ยระบาดนี่ใช้บาดนี่เอาเอาพากันเฮ็ดบ่ด้วยเอาเด้อ
เออแต่ว่าผู้ชายได้ เอาพากันเฮ็ดบ่ด้วยเอา เด้อเด้อ อ่าโถเนาะ โซเลกันเรื่องสิเมื่อส่งกันแซวๆอยู่ทางนั้นเนาะ อ่าบ่จิตบัดพนันว่าเก้าโมงบ่แสนบัดพนันว่า สิบเอ็ดโมงบ่คำว่าเที่ยงคืน บ่สาลีกับบ่ต้านี่แปดโมงก็ฮอดแล้วว่ะเนาะอ่า อ่ากำลังโซเลกันอยู่พี่น้องเลยเอ้า นี่แหละอ่าจบคลิปนี้ก็สิพากันได้ อวยหน้ากลับอ่าบ้านกลับซองเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็สามโมงสามโมงสี่โมงแล้วเนาะยังอยู่ บ้านอยู่เฮือนน้องตุ้ยเพิ่นอยู่พี่น้องเนาะ เอาจังใดทางบ่าวต้าเองก็ อ่าขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขู่สู่คนเด้อเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำพี่น้องเอ้ยก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าเนาะ นี่ก็เอาคลิปนี้ก่อนสิครับก็เดี๋ยวถามทางแม่ตู้น้องตุ้ยเพิ่นก่อนเนาะว่าเป็นจังไดเรื่องราวเนาะอ่าของเพิ่น เพราะว่า อ่าจังใดเนาะน้องๆเพิ่นก็ อ่า ได้ยินแม่ตู้ว่าแม่ตู้อะไรเป็นคนเลี้ยงว่าซั่นเนาะแต่ พ่อแม่เพิ่นอ่า สูญเสียไปเนาะพี่น้องเนาะอ่าเพิ่นก็เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน นี่แหละนะเพิ่นว่าเนาะอ่าคนเฒ่าเผาเฮือนเลี้ยงหลาน มันก็แม่นความโบราณเพิ่นว่าอยู่ได้ซั่น อืม
คนเฒ่า อยู่เฮือนเลี้ยงหลาน
โอ้ได้ยินเฉยฉันเนาะบ่บ่ชูนติฉัน เอาสบายดีตู้
สบายด
เอี อ เอาหยอกอีกแล้วอืม จังไดคือมานั่งไกลแท้
นั่งใกล้ละ
เนาะว่าสิชวนไปเฮือนลูกเฮือนหลานพูดแล้ว
สิไปอยู่พุ่นบ่ฉัน
เออไปพูดแล้วมันจังนี่ เนาะ อ่าจึงได้หลานได้แท้แล้วบ่
ลานแท้ๆลาน
เออหลานได้แท้จริงๆเนาะตู้เนาะ
กระชัน อืม
เออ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 มาหลายคนสิก็บ่ได้ตกมุกตกใจหยังบ่
ลานเข่งๆนี่แหละ บ่
เออดีใจอยู่บ่
ดีใจลูกเอ้ย
เออใครแน่ฉันเนาะมาทางเด็กถึกลูกน้องอยู่ฉันโอ้ยเนาะ
บ่ละ
อ่า ใครแน่ฉัน
ใช่นะ
อย่ามาเรื่อยดอกฉันเนาะ
โดย
เออ <laughs> นี่เฮือนไม่ตู้บ่
โดย
เออโอ้ดงไงเนาะ
น้องใหญ่แล้วเบิ่งผ้าผ้านี่เราฉัน
ดง ดง โอ้พานี่ก็ไปแหละ
ไปแล้วได้ลูกเอ้ย
เอ อดงไงเพิ่นเอิ้นหยังนี่ดงปืดบ่
ดงปืด
ดงปืดเฮือนไงเนาะ
อ่า อ่า
เออ ดงปืดเฮือนไงเอาเนาะสบายดีบ่าวสาลีเอาพอดีได้เอาเอาเนาะจับน้ำกันเฮาเนาะเอาสบายดี
โดย
เอฟ ซี ทั้งช่องบ่าวสาลีนำ
โดยโดยพี่น้องเอ้ย
พอดีว่า
สบายดีไหมตู้เด้อ
อ่าโดย
สบายดี ลูกเอ้ย
ไม่ตู้จักปีแล้วไม่ตู้
สี่ได้ละห้าหกสิบ
อ่ะขออนุญาตบัตรคำเด้อเนาะเออเบิ่งเบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเฮานี่เออเอออ่ะเท่าไรก็
เออ ฮะ
สิ
อายุบ้า
โดยโดยโดยอายุ
อายุได้ละ เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบปีเนาะ
นะโดย
อืม อ่า
เท่านั้นล่ะ
จังซั่นก็คือเว้าแหล้วเนาะ อ่าว่า
ว่า
อยากอ่านั่นแหละเนาะไปชวนไปเฮือนน้องเพิ่นแล้วว่ะผมว่าแม่ตู้เป็นคนเลี้ยงว่าซั่น
โดย
เออเพราะว่า
คนเลี้ยง
ถามน้องเพิ่นน่ะว่า พ่อนั่นเป็นโรคปอดว่าซั่นเนาะเออ
เออเป็นโรคปอด
เออ เออเออเป็นโรคปอดแหละเฮ็ดทาน
เฮ็ดทานหันเตาทาน
เออเผาถ่านแหละขาด ขาดออกซิเจนอยู่หั่นเลย
เออโดย
เออบัดแม่เด้
แม่อยู่ไผอยู่กรรมบ่สุกมันผิด กรรม
เออ
ผิดกรรม
เออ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 เนาะอยู่กับหมสุกหรือผิดกรรม
เออ เออ
อืม
กินมาลำมาลอยคนอื่นคนอยากเนาะ
เออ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 
ก็กินแล้วกินมาลำมาลอยเลยลูกเอ้ย
เออเออ กินมองแงมไปพิษเนาะ
เออเออเพชร
อืม ว้าวแล้ว
อืม
จังซั่นกะ ไปจ้ะเนาะตู้เนาะไปอ่ะย่างไปเฮือนหลานก่อนไป
ไป ไป
เนาะอ่ะลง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 ได้บ่เออ บ่หนีบรถหนีบรถบ่เป็นหยัง
ลงได้แล้ว
อ่าบ่เป็นหยังลองบ่บ่สลีมเนี่ยรถน้องเพิ่นน่ะ
ลงได้ อืม
ไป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 พอ
เด็กน้อยชกเล่นนะ
พอคักแท้ เนาะสุกไปตู้ไปนี่ครับแท้นี่
<laughs> บ่ได้
มานะตุก มานะ
บ่ได้
โอ้โห มานะมานะมา มานะ
<laughs>
โอ้ยเนาะ เออพ่อได้ไปตู้แล้ววะอย่ามาใกล้ได้ไปตู้
บ่ได้
สุกพื้นวะ
มามาสุขเพิ่น
เนาะ เออ
สบายดี
เออสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
ลูกเอ้ย
แล้วอ่ะ
อืม
สิได้กลับป้าได้ได้บาดนี้ได้
โดย
อ่า
ฮอดไปโหา
เอาน้องๆเพิ่นก็นั่งอยู่พี่ไปบ่าวสาลีเฮามานี่เออเนาะเนาะ
โดย ขึ้นฮอดละบัดนี้เนาะ
คิดฮอดแล้วบาดมาพอดีคิดฮอดเนาะ
ขึ้น เออมาบัดนี้ขึ้นฮอดได้ลูกเอ้ย
พากันนั่งก็จอดอยู่ลุ่มพี่บาดนี่เนาะสิดังไผดึงเข้า
เออมาพอดีคิดฮอดแล้วสิเมื่อป้ากันละบาดนี้เนาะ
เออสิมาปะกันยังบ่
แล้วบ่
เออ
ได้ละ
ฮะ
เรามาให้นำหน้าแล้วล่ะบ่ไม่บ่ตา
มีหนึ่งเขาแรงไป
ไม่เจ้านั่น
เออเออเออไปไปเจ้าเข้าไปอันหาน้องเพิ่นเอออ่ะขออนุญาตเด้อตู้เด้อ
มีแต่สามหลังนี่บ่อันเฮือนอยู่แถวนี้น่ะ
เออ
เฮ้บเอ้านี่ไม่แน่พี่ละ
เอามาเยอะ
เฮ้ย คืออันเรื่องเข้าคือบ่ดังไผน่ะ
ฮะ
มันทันดังอยู่ไผน่ะ
โด
เออบ่ทันกินแล้วนี่
นึ่งนึ่งเขาแล้ว
ฮะ
นึ่งเขาแล้ว
เออหนึ่งเลย
หนึ่งแล้วบ่
โด
โอ้โถเนาะเป็นได้เพจโซลาร์เซลล์ตัวนี้มันเพเลยบ่
โด
อืมเพเลยว่าแน่เนาะเฮือนน้องเพิ่นก็แบบดินดอนต้นหญ้านี่เหมาะได้บ่ตาว่ามันกว้างเนาะ
แม่นแม่น
อ่าอ่าอันนี้น่ะคือทางแม่ตู้เพิ่นปันเป็นพูดของเจ้าเลยบ่เพราะว่ายันว่าแบบมูลมูลพ่อเจ้าสินะเพิ่นปันเป็นพูดได้ตี้ของพ่อเจ้าก็
บ่ บ่ฮู้
เออเอาพอดีนะจักหน่อยจังถามแม่ตู้เพิ่นเนาะอ่า
โดยโดยโดย
เอาในเมื่อก็บ่แม่นโจ้แม่นจิ้มดอกพี่น้องเนาะก็เฮาถามเบิ่งซี่นะเพราะว่า
ตราไม่แดงตรา
อ่าพ่อแม่บ่อยู่เพิ่นก็สิปันให้ดอกลูกหลานนะเออนี่พูดของพ่อสุเด้อพูดของแม่สุเด้อซี่นะน่ะสิมี
แม่นแม่นแม่น
เออมาเจ้าเพิ่นก็โตบ่นี่
นี่มาคนตัวน้อย
โอ้โธ่เนาะอ่า
มานี่อาจอบ่
จอ
เออจอ
อาจอ
เบะลิงกูไว้ดี
งัวได้ค่ะ
แกงอ่ะ
ตะแกง
อืม
ตะเก่ง
อืม
ควายได้
เรีย
ตะเรีย
เรีย
หม้อได้หม้อ
ได้นึง
อะไรนึง
อืม
เออวัดผ้าได้
เรีย
เรีย
อืม
นี่ได้
ลุย
เรืออุ้ย
เฮ้ยเอ้ย
โอ้เรืออุ้ย
โอ้แม่นว่าอันเป็น
อ่ะเป็นโดนพื้น
พื้นบ่ด้วนด้วนพื้นเนาะ
ชาวบ้านเป็นไพ่เลยเด้
อืม
อ่าถ้าถ้าถ้ามันเป็นกองไพ่เด้
ถ้าว่า ตึก
ก็ตรอุ้ย
โอ้
กองตรุย
กองตัวอุ้ย
เออ
บัดนี้เด้
เสาเสา
ตนอนดง
อ่าตะนวนดง
ตะนวล ตะนวลดง
โอ้ เสานี่คือตะนวนดง
เอ่อ
อ่าถ้าว่าเอิ้นเบิดเฮือนนี่แม่นเอิ้นดงโอ
อืม้
ถ้าว่าเฮือนใหญ่
ดงปืด
เออดงบือเออ
เออ ถ้าเฮือนน้อย
เออ
ดงแก๊ส
ดงแก๊ส
ดงดงปืดดงแก๊ส
เออ
เอออยากนอนเด้
เบะ
เบะ
อืม
อยากนอนมันเบะเอาบริเวณสะแงบสะเงยป่ะท่าน
สงแงด
ฮะ
สงแงดอะไรกันเบะ
เออสะแงดเบะเอ
สะแงดเบะเออ
อ
อืม
จะเบะสะแงดเบะ
เบะ คือสมมติว่าเมื่อยได้ว่าว่าจังไดเมื่อยแบบมาแต่เวียกแต่งานมีเมื่อยที่นะ
ไม่
เมื่อยกัน
อืม
เออเนาะ อ่าอ่าอ่าบ่ต้าก็ ไปหลายหม่องหลายบ่อนอยู่พี่น้องเนาะก็พยายามแบบ
ศึกษาเนาะ
ถาม แม่นไปบ้านนั่นบ้านนี่ก็ถามที่นั่นไปว่า เฮาฮู้เฮาฮู้น่ะดีกว่าบ่ฮู้เด้อ่าเนาะเฮาฮู้ดีกว่าบ่ฮู้ ถ้าคืออ่า เป็นกินข้าวบ่เป็นเฮือนบ่เป็นหัวบันไดบ่เป็นงัวเป็นควายบ่บ่ท่าจื้ออยู่เป็นหยังนำมันนี่เนาะ
โดยโดย
แต่ว่าถ้าเพิ่นเว้าแบบหลายๆคำเข้าไปร่วมกันน่ะ
มันตึ๊บ
บ่เป็นอ่า
<laughs>
เนาะ อ่าถ้า ถ้าถ้าถ้าว่าคือ อ่า อันคือเฮือนคือชาตินี่คือได้ยินทั้งบ่แสนถามว่า เพิ่นสิใช้ผ้าให้ใช่บ่ เอ
โดย
อเนาะอ่า บ่ต้าว่าถ้าใช้ผ้าแล้วก็เกาะกระเทาะกระเทิบมันก็โอเคแล้วเนาะบ่ซะลีเนาะ
แม่นแม่น
เพราะว่าเฮือนนี่เบิ่งทรงมันก็ยังแน่นหนาถาวรอยู่ เนาะยังแน่นเด้เป็นเสาเป็นหยังยังอันนี้อยู่
แน่นแน่น
อ่า แต่ว่าไล่มันไปนี่เว้าได้ไดนี่
เซอาจารย์เซ
เชคือกัน
อืม
เออเชจอ
อืม
เออเชจอ เออ เอ้ยเนาะ คือว่าแหละเห็นมาหลายคนสิก็บ่ได้ตกใจบ่
อ๋อ
เออเนาะยันว่าตกใจ
บ่บ่ได้ตื่นเต้นตื่นหยังบ่
อืม
อืม
เคยเคยเห็นอยู่เนาะเคยเคยเห็นเขาอ้ายเพิ่นมาหลายอยู่เนาะ
โดย โดย
อ่าอ่าอ่า คือเว้าแหละ ยามว่างๆเนาะยามบ่ได้เฮ็ดหยังเป็นบางอย่างบางอย่างก็พากันลก อ่าพากันลกออกน้อยๆบ่แสนเอาเมื่อปลูกอยู่แถวเฮือนเนาะเด้
<laughs>
อ่าเต็มถุงอยู่ คือว่าเนี่ย อ่า เป็นน้ำเป็นหยังกับ เอฟ ซี เพิ่นว่าบอกน้องเพิ่นเด้อบ่ต้าเด้ออยากให้ต้มกินแน่เนาะ
น้ำเด้น้ำสร้างบ่
เอ๊ะสุบรองตากินน้ำหนองโลดนี่เนาะน้องเนาะ
โดย
นั่น
กินน้ำนองนี่บ่
อ่า
ว่า
แล้วแล้วปัจจุบันนี่กินน้ำก๊อกบ่บัด
โดย
เอ่อโยมก็ให้มันนอนก่อนน้ำก๊อกนี่
นอนแต่มาต้มเนาะ
เออนอนมาต้ม เพราะว่า เฮาแนมบ่เห็นเสียดายแม่พญาน่ะแนมบ่เห็น อ่า ก็ปลอดภัยไว้ก่อนเนาะอ่าปลอดภัยไว้ก่อนนี่ เอฟ ซี เพิ่นก็แนะนำมาที่นั้นหน่อยบัดโอ้เจ็บท้องนู่นนี่นั่นได้ว่าซั่น แต่ว่าคืออ่าเป็นข้าวเป็นน้ำนี่ก็คือทางเขาอ้ายเพิ่นซื้อมาให้ช่วงนี้เนาะ
โดย
เออ
น้ำสร้างปลาเนาะ
เออเออให้แน่พี่น้องเนาะ
ก็ได้อยู่ได้กินกันช่วงนี้ก็ได้
เออเออเออ แต่ว่ายาม แต่ว่าเพิ่นซื้อมาให้แล้วน้องๆก็ พยายามเนาะหาวิธี หาตุนไว้เพิ่มไว้เด้อน้องเด้อ
โดย
อ่าบ่แม่นว่าเพิ่นเอามาให้แล้วปึ๊บ อ่าเฮาสิคอยกินเบิดแล้วจังไปหาซี้นะแต่แต่ยันบ่ทันสมมุติว่าโอ้ช่วงนี้เนาะมีเพิ่นเอามาให้แล้วสอบสองสอบบ่
อืม
เฮาก็ไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอย่างอื่นซี้นะแต่ว่าช่วงนี้เนาะมีคู่คนแวะเวียนมาหาก็ไปไปทางนั้นทางนี้บ่ได้ก็เออก็บ่ติน้องเพิ่นพี่น้องเนาะ
โดยโดย
อ่าถ้าถ้าว่าคือน้องเพิ่นสิไปนู่นนี่นั่นบัด มีคนมาหาบ่เห็นเนาะ
โดย
แต่ว่าหลักๆถ้าว่าคือสิไปขุดจิโลหาหน่อไม้อ่าหาเห็ดหาหอนต่างๆก็ต้องไปแต่เช้าเนาะอ่าเพราะว่าเพื่อมาก็สิบเอ็ด สิบสองโมงแล้วพี่น้องเนาะคือเขาน้องๆวันนี้เออไปห้าโมงหกโมงเจ็ดโมงมาก็ได้แล้วเนาะอ่าหัวไก่ได้พี่น้องเนาะจากบ้านน้องเพิ่นออกไปนี่ก็ได้
อืม สิบสิบกิโลพุ่นเลย
โอ้ยอย่ากลัวอยู่เด้ออันออกไปพุ่นน่ะแม่น
เนาะจ้าเขามาคือเติบเนาะ
รีบรีบมาอ่า
อืม
เอาเบิ่งถ้าชมมาเบิ่งชมเอาในคลิปเดินทางก็ฮู้แหละพี่น้องเอ้ยอ้าวโธ่ว่าแต่ว่าคืออ่าทางนี้น่ะไฟฟ้ายังเข้าบ่ฮอดบ่เนาะ
โดย
เอ่อหรือหรือว่าเข้าบ่ฮอดเท่าเฮือนเจ้านี่หรือว่าเขตอื่นนี่มีหรือบ่
บ่มี
เออในแถวในบ้านกูมีกัน
โดย
เออเนาะคือว่าใกล้กับตลาดอันนั้นอยู่เนาะแต่ว่า
หรือว่ามันเพิ่นบ่ได้ดึงเข้ามาบ่หรือว่าจั่งใดเนาะ
แบบแบบ
สายสายสายไฟ
ชาชาเข้ามาก็คือบ่เห็นลักไผ่ใหญ่เนาะเออก็แม่นจ้ะ
อ่ายังใช้ตะเกียงตะเกียงก็มีบ่เดี๋ยวนี้เนาะใช้ตะเกียง
บ่เคย
ตะเกียง
ส่วนหลายบ่นั่นเนาะใช้ไฟโซลาร์เซลล์ส่วนนี้เนาะ
โดย
แต่บ่ทันใช้โซลาร์เซลล์หรือชุมเจ้าบ่ได้ใช้บ่ตะเกียงจักอยู่บ่ตะเกียง
บ่ ดังติตะเกียง
เอ้ยจะเอิ้นบ่คือกันจักเอาน้ำมันใส่แล้วก็เป็นไส้ขึ้นมานะใส่กระบังอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไฟเจาะจูดใจเนาะ
จุ ชุมเจ้าเอิ้นดังบ่ฮะ
อืม ตะยุ
ตะอูดมันหยังก็ตะยุ
ตะยุ อืม
ตะยุ
เอ่อตะยุเอา
ตะกัดตะเกียง
ตะยุตะเกียงเอ่อตะยุ
ตะกัดตะเกียง
เอ่อตะเกียงเนาะเนี่ยเกียงกับพี่น้องเนาะเออสิริเดี๋ยวนี้นี่ชื่ออ้วนชื่อแต่ว่าโตบ่อ้วนพี่น้องเคียงกับบ่ตุ้ยเนาะ <laughs> ยากบ่แหละ <laughs> เว้าน้องอ้วนตอนชีวิตนั่นบ่ต้าก็คิดว่าเฮ้อเนาะอาจ
ไผดีติบ่
อืมไผเด้แล้วก็คิดว่าอยู่แถวบ้านน้องอาเบยนี่บ่ได้ป้าคนละบ้านเลยพี่น้องเนาะ
อืม
แต่นี่เป็นบ้านนี่ใช่ไหมบ่เนาะ
หือ
บ้านยังนี่
บ้านนาประสู
นานาชู
นาประสู
นาปชู
นาปซูเมือง
บ่รู้เลยเมืองอะ
เมืองเมืองอ่าจับพรก็บ่แม่นเนาะเมืองพนมพรนี่นะ
นมพรบ่
เออแม่นได้อ่าบ้านประชูเนาะบ้านประชูเมืองพนมพรแขวงสะหวันนะเขตบ่ตา
แขวงสะหวันนะเขต
น่าสิแม่น
อืม
นี่ถามถ้าถามในตู้เรานี่ในตู้เราน่าจะจักอยู่เนาะ
บ้านนาประสูเมืองชุมพรแขวงสะหวันนะเขต
เออ
เมืองชุมพร
เออเมืองชุมพรเนาะเออบ่แม่นพนมเด้เนาะ
เออแม่นแม่นชุมพรเออ แม่นเมืองชุมพร
เออ
เมืองชุมพรแขวงสะหวันนะเขต
บ้านประชู เมืองชุมพรแขวงสะหวันนะเขต
แม่นแม่น
อ่าก็ถือว่าห่างไกลกับ ตัวเมืองเซโนตัวเมืองสวรรค์นี่ก็หลายกิโลพี่น้องเนาะแต่ว่าก็ใกล้กับตัวเมือง อ่าตลาดอัน
ข้างพา
ตังหวายเนาะอ่ามันตังหวายลำถ้วย อ่าแต่ว่าตังตังหวายลำถ้วยนี่ก็
ข้างให้นี่บ่
เป็นตลาดเป็นหยังก็ก็บ่ใหญ่ทำตลาดเซโนเนาะ
แม่นแม่นแม่น
อ่า
หรือว่าเพิ่นสิข้าง
อ้าวจังไดไปตู้เพิ่นเนาะอ่าอันนี้ได้บ่
ไม่ยาวเป็นในตู้
เฮ้ยย่าบ่ฮะ
โดย
เออแม่ของพ่อ เอ
โดย
อ บ่บ่ตาบัด
ในตู้เหรอ
แม่ของพ่อแม่ของแม่เอิ้นแม่ตู้เบิด เพิ่นเฒ่าแล้วเอิ้นแม่ตู้แล้วนะ
อืม
ในตู้เหรออยู่บ้าน
อ่า เออแม่ตู้อยู่บ้านพูด
อยู่บ้านนั้น
อืมอืม แต่ว่าพ่อตู้เสียแล้วบ่
เสียไปเบิดแล้วแม่ตู้ก็เสีย
เออ
เซ่เนาะ
อ่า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  อ่ามาพี่ตู้เอ้ย อ่า ตะกู้ตะกู้
ตะกู้ตะกู้
อ่ามาสบายดีพี่น้องสบายดีคือนึง
อ่าโถอุ๊ยอุ๊ย อ๋อหมูหนึ่งเข้ามันงามมันบ่นี่น่ะ
อย่าได้บ่
อืม
แม่นแม่น
เออ
แม่นก็ประชูบ่จะบอกแม่นบ่มันนึงนะ
เออ
ได้หนึ่ง
เออเดือนหนึ่ง
เดือน
ได้
เออ
หนึ่ง
หนึ่งได้หนึ่ง
เดือนหนึ่งเออ
เอิ้นอ้ายใช้หมู่หนึ่งได้จ้ะเอิ้นน้องใช้หมู่หนึ่ง
เอิญเชื่อเอิญเชื่อ
อืม
เอิ้นน้องใช้หมู่หนึ่งเออว่าจังได๋
เอิญ
เออ
เอิ้นเดือนหนึ่งเนาะเออเอิ้น
เอิญจอได้หนึ่ง
เอิ้นเจาะละหนึ่ง
ฮะ
เอิ้นเจาะละหนึ่ง
จอได้หนึ่ง
ก็อ๋อตะกัน
ก็
เอ
เออ
ตะกันเอิญก็
อ
เนาะ
จอได้หนึ่ง
เออ
เจอเดี๋ยวนึง
โดย
มาเรียนภาษานำเพิ่นได้มื้อนี้เนาะ
เออไอ้ ตู้
เออ
อันดินดินอันนี้น่ะเป็นของน้องทุกคนเลยบ่เนี่ย
อืม
เออถือว่าปันเป็นผู้แล้วเนาะ
อืม
กว้างคักกะลีเนาะค่าใดค่าได้ตู้นี่
เล่นบ่
เออโดยโดย
ยังบ่ทันได้ปาน
อ๋อยังบ่ทันได้ปัน
อ่า
เอ
ให้เพิ่นอยู่ก่อนเนาะ
ให้โย
อ
ลูกเฮ็ดได้ลูกอืม
เออเออแต่ว่าแต่ว่าจังได้จังใดก็ เพิ่นได้อยู่แล้วเนาะของพ่อเพิ่นได้เนาะพูดของพ่อเพิ่นเอ
โดยเออก็ได้
อ อ่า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 
คันไม่ยิงบ่ได้เลย
โอ้
ฮะ
คันไม่ยิงบ่ได้พูดได้
เอ้าเพิ่นยังบ่ได้พูดบาด
เอ้า
บ่ได้คันเมินพัวแล้วบ่ได้ได้
เออ
เออแต่ว่าผู้ผู้ชายได้เนาะ
ผู้ชายได้
โอ้โหยังดีฉัด
ผู้ชายผู้ชายได้พูดเนาะ
เออ เออโอ้ย
อืมผู้ชายได้พูด
เออ
ดีแล้วฉัดพอจะเป็นผู้ชาย
อืม
<laughs> เป็นผู้หญิงบ่เองเนาะ
บ่ได้พูดเนาะ
เออบ่ได้พูด
เออเพราะว่าผู้หญิงน่ะเพิ่นเมื่ออยู่นำผัวเนาะ
ก็บ่ได้พูด อืมก็
เออ
อาอย่างใส่
เมื่อกินเฮือนพัวบ่แล้วเมื่อได้มูลพัวบ่แล้ว
เออ
อ๋อ
เพราะว่าแต่แต่ละบ้านบ่คือกันเด้
อยู่พี่อยู่พี่ผู้ชายบ่ได้เมื่ออยู่นำเมียเนาะ
ว้า
เออ
มีแต่ผู้หญิงไปอยู่นำผัว
อืม
อืมอืมอืมกระดุมกระดองแพงบ่ตู้ทางนี้
อ๋อ
ฮะ
กระดองแพงบ่ทางนี้
ก็บ่ได้แพงแล้วระวังสิบล้านลูกเอ้ย
เออถ้าว่าเคยบ้านอื่นนี่ แพงบ่เคยบ้านอื่น
ช้ำกันหมด
เออ
สิบล้านเบิด
อืม
ประมาณสิบล้าน
สิบล้านเนาะ
อืม
มีมีงัวเนาะ
งัว
เออแล้วก็หมู
บ่มีหมู
บ่มีมีแต่งัวนี่
มีแต่งัวกับควาย
โอ้ทลายทายตัวควายดีแล้วเนาะเออราคาแพง
งัวกับควาย
คำเด้มีบ่ตุ
เดี๋ยวนี้ยันมีก็ไม่จัก
เออ
เพิ่นก็เปลี่ยนเพิ่นก็เปลี่ยน
ว่าหันก็มี
กระดองไม่ตู้ตะกี้เท่าไหร่กระดองไม่ตู้ตะกี้
ระบบใหม่กันเนาะ
อ่ะโอ้ยห้าห้าร้อยกีบ
อ่ะก็
ห้าร้อยกีบ
โอ้
โอ้ยเนาะเออ
ห้าร้อยห้าร้อยกีบ
ห้าร้อยกีบพี่น้องเอ้ย
เออ
บอกขออนุญาตนำบ่แม่นซั่นสิดอกคุมื้อนี้น่ะซื้อน้ำขวดหนึงก็บ่จุบได้
ก็บ่
แม่น
ละ
เออ
ว่าหัน
โอ้น้ำขวด ห้าพัน เออ
ว่าหันได้แล้วว่าหันได้
เออตะกี้นี่ห้วยห้าร้อยนี่บ่แม่นของน้อยๆเนาะเงินห้าร้อย
ห้าร้อยห้าร้อยมันก็เฮาเฮาใส่เป็นกีบเด้
แม่นแม่น
เออ
เออ
เนาะแม่นบ่แม่เฮาใส่เป็นกีบเนาะ
โลด
แต่ข้าวตะกี้น่ะเริ่มเป็นหนึ่งกีบเพื่อนบ่ตุ
เออหนึ่งกีบสองกีบ
เออ
เออ
เด้ เครื่องของเฮาแบบบ่แพงคือซุมื้อนี้เนาะ
เออเออเออ
อืม
แม่นแม่น
เออ
ได้พันหนึ่งเลือกเพื่อเขาเถอะ
เออ
ไปชื่อของก็ได้
อ๋อเป็นมาเป็นพวงเลยเนาะพันหนึ่งนี่เนาะ
เออเออ
เออ
เออเออ ว่าถ้าว่า ได้พันได้แสนคุมื้อนี่เป็นเศรษฐีแล้วนะเนาะผู้นั้นน่ะ
อยู่
เออ
เออ
แล้วข่อยว่า
อ่า ห้าร้อยแล้วอ่ะ
ก็ห้าร้อยเก็บ
จักว่ามีมีมีแต่ไก่พ่อมมาจักติบ่มีงัวมาจักห้าร้อยกะ
งัว งัวกินตัวนึง
เบ้อ เออมีอยู่งัวเนาะเพราะว่าเพราะว่าตะกี้สัตว์เลี้ยงมันหลายเนาะ
อืมมี อืม
อืม
เออเออเออ
ไป ไปบ่
พูดพูดพูด
เออ
บ่
แม่น
ก็คือคุมื้อนี่นี่ เพิ่นแต่งกฎขึ้นมาพี่น้องเนาะ
อืม
เพิ่นจึงเปลี่ยนขะดองใหม่
อืม
บ่ตาถามมัน บ่เฒ่าอันเราอยู่บ้านยางน่ะ
โดย
เพิ่นเปลี่ยนกฎขึ้นมาใหม่เพิ่นเปลี่ยนกลอุบายขึ้นมาใหม่
โดย
เพื่ออยากให้ผู้ชายเฮานี่หรือว่าผู้หญิงนี่ภายใดภายใดก็ได้แต่แต่ มั่นคงกันขึ้นเพราะว่ายุคนี้สมัยนี้เนี่ยกิเลสมันหลายแล้วอ่ะ
ต้องเห็นต้องมีแนวมี
อ่า
เออให้มันหนักขึ้น
กฎเนาะ อ่า
ถ้าว่าขะดองห้าร้อย สิบพัน สามพันขึ้นกี่นี่ บ่ต้าว่าเดือนนึงมีอยู่สิบคนนะ
นี่โต
อืม
สิเปลี่ยนนะ
แม่น
อลี
บ่เพราะว่าหลายกว่าหันอยู่เด้
เนาะ
อ่าหลาย
เออ
กิเลสมันหลายแล้วว่ะคุณมื้อนี้ลูก
กว่าหัน แม่นแม่น
มันเปลี่ยนคนให้คนแบบว่าอยู่นำกันมั่นคงเนาะ
แมน
แม่นแม่น
อ่า
เอาถ้าเจ้าสิปะขะดองบักหลายบาด
เจ้าว่ะ เออเจ้าสิ
อืม
เอาภายใดปะภายนั้นเสีย
เออเจ้าบางเทื่อ
แม่น
เออ
เพิ่นเพิ่นจะเว้าคาดไว้เนาะ
เออคาดไว้พี่น้องเนาะ
อย่าคาดไว้ซื่อๆแต่ว่าบ่ได้เสียเบิด
แต่ขนาด
เจ้าอยู่นำกันไปก็บ่เป็นหยัง
แต่ขนาดแพงขนาดนี้ก็ยังปะกันเกลื่อนๆเราอ่ะฮะเออก็แม่นความเราอยู่ได้เออ
อืม
อืม
เราก็ถือว่า แต่ขะดองประตูลีก็ อ่า สี่พันกีบเราอะตะกี้เนาะอ่ารุ่นเรา
อืม
อ่าบัดนี้รุ่นรุ่นรุ่นนั้นเขาป้าเขายังขึ้นมานี่ โอเมนสี่ห้าสิบพันนี่บ่จักพี่น้องเนาะ
อืม
เออรุ่นมีตู้นี่ห้าร้อยกีบรุ่นมีตู้
ห้าร้อยกีบพู
อ่า
อ่า นี่แหละจังวะ
บ่ตาไทย
คือว่ารุ่นรุ่น
ฮะ
บ่ตาไทยป่ะ
<coughs> อ่าสาวอ่าสาวสามสิบนี่แหละว่าตาเนาะ
โอ้เวียชาสิบล้านเนาะ
อ่า
โอ้ธรรมดาเนาะ
อีกเออยก
ยุคนี้เนาะยุคสมัยปัจจุบันนี้
ยกนี่นะแพง บ่ต้าว่าน้องๆเพิ่นคือกันแหละเขตใดก็เริ่มแพงอะเดี๋ยวนี้นะอ่า
มันเริ่มแพงแล้วยามนี้
แพงแล้ว
แม่
แต่ว่าข้อ ข้อดีข้อเสีย
อืม
มันก็ต่างกันแต่ละบ้านแต่ละชนเผ่าพี่น้องเนาะ
โดย
คือชนเผ่าทางแม่ตู้เพิ่นนี้แม่ผู้หญิงนี่คือข้อเสียนี่บ่ได้มูล
อืม
อ่าบ่ได้มูลเจ้ามือนำผัวเด้
อืม
บ่ได้มูลอ่าข้อดีของผู้ชายนี่ได้มูล
อ่า แต่ว่า
อืม
แต่ว่าบ่ได้เมือนำเมียได้บัดอ่าบ่ได้เมือเฮือนเมีย
อ่า อยู่นำแม่
เอออยู่นำแม่อื
โอ้เมื่อจะหาเก็บบางอย่างก็พอแล้วอีก
ม เนาะยังว่าเห็นบ่ไอ้แสนแล้วเอาบางหญ้าเฮือนเจ้าเมื่อปลูกเบิดเลย
เจ้าเจ้าสิบ่ให้แล้วบ่
เอาเลยนะ
เออ ฮะเอาแล้วบ่
บ่ให้แล้วบ่
เอาหมดก็เอา
เอาเลย
เออเอาเบิดก็เอา
เออเออ
เอาไอ้เรื่องตัวนี้
เออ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 
เออบ่ได้เลย
เอามือเห็นแนวซะก่อนเนาะ
เออบ่เห็นแนวเนาะ
เบะตัวไหนกิเลียดับกันปลาเดิงเลยเลย
อืม เออ ลกมื้อน่ะลกลกเนาะลกบ่ไหวก็เกือกไปแล้วแหละเห็นมันติดเนาะ
อืม
อ่า
ต้องของเครื่องตัดหญ้าตัดออกมันจังนั้น
อืม
สรุปแล้วนั่นชุมเจ้าน่ะอยู่นำกันสี่คนบ่หรือห้า
ห้าคน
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 เอ อแล้วก็คือแม่ตู้นี่ก็นี่แหละคอยส่งข้าวส่งน้ำเนาะอ่าเป็นอยู่นู่นนี่นั่นก็เบิ่งลูกเบิ่งหลานไปอืม
โดย โดย ของคบของกินก็ชง
เป็นงัวเป็นหยังของเจ้าก็มีเลี้ยงอยู่บ่
โน
เออมีจักโต
นัว
เออ
มันสองตัว
เออสองโตเราอะเนาะ
สองตัว
ไก่ได้ฉัน
มี
ไก่ได้ค่ะ
ไก่บ่มี
ไก่เอ
หมูบ่มี
อ
เป็นนัวเป็นนัว
ไก่บ่มีหมูบ่มีเนาะ
ทางเลื่อนไปนี่เลี้ยงหมูเนาะเลี้ยงหมู
เออเลี้ยงหมูเอองัวกันบ่อึดหญ้ากินรถ
ดีนะ แม่นงัวก็ว่า
มันรถเคี้ยว อยู่เนาะอืม
ยันท้อง
บ่อึด
อืม
ปิงอยู่
หญ้า
อืมบ่อึดแล้ววะ
หมู
บ่อึด
มีนัว
อ่ามีแต่ว่าดีใจน้ำเนาะทางเขาอ้ายเพิ่นเขามาพบมาพ้อก็สิได้แผนได้
เป็นนัว เป็นนัว
หญ้า
พาแต่บ่ทันมีพานะนอนไสฉันนอนในตู้บ่
โดย
เออเนาะก็เดี๋ยวว่าบ่มีพาก็พากันนอนกอนร่อนๆอยู่นี่นะโธ่
พอ
เออมันก็
ไปนอนเฮือนใหญ่พุ่น
เอ ออืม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 เบิ่งเดี๋ยวเอานมมาให้นะพี่น้องเพิ่นเขาสลีถามถาเด้อเจ้า
ซุมื้อนี้ก็อยู่มีแต่ว่าพักอยู่เรือนนี่เนาะทางน้องๆกันเนาะ
โดย
นั่งเงียงอืมเอาไว้ใส่เกิบ
ตกดินเนาะเนาะ
เยเบะ
ฝนตกดิน
อืมฮู้ฮู้อยู่ว่าเพิ่นมาแจ้งข่าวดีแม่ตู้
ให้ชื่อนางเงียงบ่จิต
ทางอันบ่าวหลา
ให้ชื่อนางเงียง
มาพรมาแจ้งข่าวดีฮู้อยู่บ่
เออน้องเงียง
ฮู้บ่
อ่าอันอันนี้ก็จะว่าซั่นว่าซี่ดอกมันถือน้ำผลแล้วมันอยากอ่อนเลยอ่านุ่มกะ
ยังบ่ฮู้นะ
อ่ะอาเผากันเผาผ้ากันกินเด้อน้อยๆมันสิเปื่อยอ่าพอแข้งผลมาทางน้องเอ๋ยเนาะ
นมนี่นมนี่บ่จังได๋นมนี่
ไปแกะ
เนาะ
ว่าว่าจังใดก็
จะซอย
เล็กตะซอยเออเล็กตะซอยห้าบาทเนาะเออมาอันเบาขอไม้คืนในบาทอ่า คู่กันได้บ่เนาะบาดนี้เออเอาบาดนี้พูดพูด
อ่ะเอาจะก่อนจะได้ขอจบคลิปไปก่อนเนาะ
โดยโดยโดย
เอาสบายดีเด้อเนาะสบายดีขอจบคลิปไปก่อนพี่น้องเนาะ
อ่า อ่าเถอะ อ่าโอเคจะตู้เฮากลับปะเด้อ
สิกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อ กลับป้าก่อนเด้อ
โด ย
โดยโดยกลับป้าก่อนบัดนี้
โดยโดย
โอ้ยอยู่ดีไม่แห้ง
อ่
โดยโดยโดยกลับ
ความ
า
ป้า
เจ็บอย่าได้ความใครอย่าให้
โอกาสหน้าบัดไหน
โดยโดยพุ่นละมื้อหน้าพุ่นละสิ
มีเด้อ
โดยโดย
มาเยี่ยมยามถามข้าวไหม
โดย
อ่าเอาสบายดีบ๊ายบายบ๊ายบายมาเฮ็ดเป็นอยู่บ่เฮ้ยละบัดนี้ใช้บัดนี้เอาเอาพากันเฮ็ดบ่ด้วยเอา
อ่าบ๊ายบายบ๊ายบายนี่จังได้บ๊ายบายนี่
เอาบ๊ายบายกัน
เด้อเด้
บ๊ายบาย
อ ไปไปไป
อาสาพี่น้องเนาะอ่าลำลาไปก่อนบาด
เออ อืม
ทางเข้ากัน
อ่าไปจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ อันใดก็เอาไว้พบไว้พ้อกับบ่ต้าในคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็จะได้ขอลาพาจากกลับบ้านกลับช่องก็เด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ยเอาสบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบาย